สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับช่างโดมนะหรืออาจารย์โดมวันนี้เราอยู่ที่สถาบันสอนตัดผมของอาจารย์ใหญ่นะวันนี้ผมมาดูบรรยากาศนะครับในการสอนในการเรียนนะครับวันนี้เราจะมาสอนช่างฉวีในลองขึ้นรองทรงต่ำด้วยหวีนะครับหวีเล็กก็มาดูช่างฉวีเขาตัดผมแล้วกันนะ ตอนนี้ช่างฉวีเดินนะครับด้วยแบตเตอเลี่ยนและก็หวีอันเล็กนะครับ มา อ่ะทีนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังขึ้นประมาณหนึ่งหนึ่งหน้าหวีเล็กนี่แหละครับประมาณติ่งหูนะครับอาจจะเกินบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับมันอยู่ดูอยู่ที่ความเหมาะสมของลูกค้าว่าลูกค้าศีรษะเป็นอย่างลักษณะยังไงนะครับให้เราเดินหวีนะครับในการเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับเก็บเฉียงสี่สิบห้าองศาใช้มุมด้านขวา วันนี้อาจารย์ถนัดฝั่งซ้ายนะครับแบตเตอรี่ฝั่งซ้าย เดินนะครับ เก็บ ทรงผมในลักษณะแบบนี้นะครับเก็บง่ายนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้าที่ผมชี้ เนี่ยเก็บลักษณะนี้ พอเราได้ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเราจะไปซ้ายหรือจะไปขวาก่อนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคนนะครับตอนนี้เราก็พอเราเราได้ด้านหลังด้านหลังเสร็จแล้วแล้วก็มาเก็บให้เป็นตัว U นะครับเก็บด้านข้างให้เป็นตัว U ข้างหลังเราก็เก็บเลยตรงนี้ เก็บเฉพาะแค่ตีนเฉยๆพวกไรผมนะครับอ่ะแค่นี้เองนะครับแค่นี้ ข้างๆเราก็มาบีบให้เป็นตัว U เล็กน้อยแค่นั้นเลยอ่ะทำเลยครับ ยังไง ดีครับ ดี อ่ะนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากมาเรียนนะครับสถาบันอาจารย์ใหญ่ก็ก็โทรเข้ามาได้นะครับ มาสอบถามก่อนว่าเรียนกี่วันดีถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็มาคุยมา คุยโทรสอบถามก่อนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ยังไงดียังไง <laughs> ดูครับช่างฉวีตัดนะครับ อันนี้เขารองทรงต่ำนะต่อไปเดี๋ยวจะให้ช่างฉวีตัดเป็นรองทรงสูงนะครับ ดี ครับ ดี เก็บเฉพาะตีนลายขอบตีนใช่ นั่นแหละเก็บให้หมดเลย โอเค เนี่ยรองทรงต่ำก็ประมาณนี้ แล้วก็เก็บเหลี่ยมเก็บขอบถ้าผมยาวกว่านี้จะสวยนะครับ แค่นี้เองรองทรงต่ำไม่มีอะไรมากแต่เราทำยังไงจะทำให้กลืนให้ได้แค่นั้นเอง ใช่ไหม เราจะเก็บรายละเอียดยังไงให้กลืนให้ได้ให้สวยให้ได้ รองทรงต่ำเนี่ยถือว่ายากไหมมันก็ยากในระดับช่างมือใหม่นะ ไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยข้างๆจอหน้าจอแล้วเก็บรายละเอียด ถ้าเป็นหวีเล็กต้องพยายามให้มันอ่อนๆกว่านี้หน่อยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราเข้าโค้ง แนบโค้งเข้าโค้งเงี้ย เนี่ยมันจะง่ายนะครับ ดูเราเราเราก็ดูซ้ายขวามันเท่ากันไหมความสูงมันเท่ากันไหม เราก็เช็คดู แค่นี้ ดูสิซ้ายขวา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะต่ำหน่อยนะฝั่งนี้จะต่ำหน่อยเห็นไหม ตรงนี้เราปรับขึ้นได้อีกนะ เนี่ยฝั่งนี้จะต่ำแล้วก็ดูซ้ายขวาที่กระจก มันเท่ากันไหม เนี่ย เอาตรงสันหวีให้อยู่ตรงขอบทรงของลูกค้าเนี่ยขอบทรงประมาณหนึ่งหน้าหวีอาจจะเกินหนึ่งหน้าหวีนี้ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน แต่ตัดยังไงให้มันสวยแค่นั้นเอง ขมับเราก็เดินในลักษณะแบบนี้ หรือนอนแบบนี้ก็ได้ พอเสร็จแล้วก็เก็บจอนด้านหน้า นะครับจอนด้านหน้าเก็บ หรือมีสองกรณีนะครับถ้าเราขึ้นขอบทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า ในการเก็บรายละเอียดเลยก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเรามาเก็บด้วยหวีเล็กเหมือนเดิม อ่ะไม่เชื่อลองดู เอาฟันรอง ศูนย์จุดห้า มาเลยเป็นใช้ฟันรองแล้วก็เก็บรายละเอียด ศูนย์จุดห้า เนี่ย เราขึ้นขอบทรงเสร็จแล้วเราก็ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า เก็บ มันก็ช่วยให้เราง่ายขึ้น ข้างๆแล้วเก็บได้เดินและแคร์
อาจารย์อันนี้ใส่ฟันรองเบอร์อะไรคะ
เบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับ
อ๋อศูนย์จุดห้า
ครับ
กี่มาถ่ายไม่ทัน
มีสองกรณีนะในช่างบางคนถ้าขึ้นขอบทรงเสร็จแล้วให้เราใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า เลยก็ได้ถ้าช่างท่านใดที่ยังไม่เก่งหวีครับก็ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า ถ้าเก่งหวีแล้วเราก็เดินหวีได้เลย ใช่ไหมครับอันนี้เราก็ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า เก็บรายละเอียดทีนึงนะครับ เก็บเฉพาะตีนครับ เก็บอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้ในการตวัดแบตเตอรี่อย่างเดียวนะ ใช้ในการตวัดแบตเตอรี่ เก็บเฉพาะตีนทรงนะครับ พอ ตรงไหนมันไม่สวยแล้วก็ใช้หวีเล็กในการตกแต่งรอบนึงนะครับ อ่ะให้พี่ฉวีทำเลย
มีมีมีข้อสงสัยไหมคะ
ลักษณะแบบนี้
ช่างฉวี
ไม่มีค่ะ เพราะ เพราะว่าอาจารย์เขาสอนละเอียดแบบว่าบอก เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนในร้านกำเนิดซาลอนนะคะ หรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะสำหรับท่านที่มี เอ่ออาชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากมีความอยากมาเรียน นะคะ ในเรื่องการตัดซอยผมหญิงหรือผมชายนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ ระบุวันเวลาเรียนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเรียนทุกวันนะคะ เราสะสมวันเรียนได้นะคะ ที่นี่วันเรียนไม่หายนะ
วัด เห็นไหมเห็นไหม แค่นั้นเองอ่ะเอาหัวเลย
ไม่ได้ เกมพัก
นะครับ พอเรา
ดีเลย
เราตวัดนะครับ
ดี
ให้ช่างทุกคนนะฝึกถ้าที่เรียนที่นี่ให้ฝึกตวัดก่อนนะ
เออดี
ถ้าใครตวัดไม่ได้นะไม่ให้เรียนนะครับ
ไม่น้ำลายไหล
ฝึกตวัดก่อนเลย ตวัด ดู ล็อกแค่ตีนตีนมันนะครับ ฝั่งนี้ถ้าหลังไม่หูฝั่งนี้นะครับ ใช้มุมมุมฝั่งซ้ายกินแค่สามสี่ซี่ค่อยๆกระดึ๊บไปทีละนิดทีละนิด
มายัง จบมาจบมา
ถ้าเรากินเต็มหน้าฟันนะของแบตเตอเลี่ยนนะ
ไปเลย ทำเลย
กินไม่ได้นะครับ
ตอนเนี้ยมึงเซ็ตหมด
ลักษณะของการสวิงของแบตเตอรี่ไม่ได้ทำไม่ได้อยู่แล้ว โอเค เอาเลย
ลืมไม่สองวัน ทำหนัง แต่ว่า ขึ้นมาบอกแล้ว
แค่นี้เราก็ตัดนะครับ
ก่อนมาแล้ว ลืมแล้ว
อ่ะ การรู้ว่าต่อเลยครับ
อ่าสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเรียนอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะ มีงานประจำทำอยู่แล้ว หรือว่าสนใจอยากจะเรียนเพิ่มเติม หรือหาอาชีพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สองสอง
สั้นอยู่เลย ไม่ต้องซอย
ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 วันนี้นะคะก็ช่างอุนะคะก็ถ่ายให้ดูนะบรรยากาศการเรียนการสอนที่สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะ แห่งนี้เราเรียนกันอยู่นี่สวัสดีอาจารย์ซันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ที่นี่เราตั้งอยู่ที่พหลโยธินห้าสิบสองนะคะ อยู่แถวย่านสะพานใหม่นะคะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ นะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนอยากจะเข้ามาเรียน นะคะ ก็โทรสอบถามค่าใช้จ่าย
อันนะครับท่านใดที่สนใจมาเรียนก็โทรมาจองนะครับ วันเรียนหรือจะเรียนวันไหนก็บอกครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็วันที่สองเราทรงต่ำเสร็จแล้วนะครับ ให้กับช่างฉวีนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปขึ้นรองทรงสูงต่อนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
เบอร์อาจารย์โดมมีไหมเบอร์อาจารย์โดมอ่ะอยากโทรปรึกษาอาจารย์โดมได้มีไหม
<laughs> ปิดเลยปิดเลย